ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ก็เคสตามที่ประชาชน ตั้งเขาเรียกว่าอะไรกังวล ประชาชนมีข้อกังวลในเรื่องของคดีเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ การหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ รอติดตามเอานะว่าวันไหนอย่างไร แต่ผมเอาไม่เกินอาทิตย์หน้า ก็ตามที่คุยกันนะ
เต้นะครับ นะ ไปแจ้งความจับเขมรนะครับหมิ่นสถาบันเรียบร้อยนี่โชว์หมายจับไม่ใช่หมายจับหรอกโชว์ใบแจ้งความ นะจัดให้เรียบร้อยโอ้โหนี่ นะเออนะครับหลังจากเขมรสาวเขมรคนนี้นะออกมาดูถูกดูหมิ่นนะครับ สถาบันนะโอ้โหทำลายนะย่ำยีน้ำใจคนไทยเป็นอย่างมากนะปรากฏพี่เต้ทนไม่ไหวเลยไปแจ้งความเลยโอ้โห เรียกว่าสุดยอดจริงๆสุดยอดมาก นะครับ เออนี่นะฮะ เออตำรวจก็เดี๋ยวรอก่อนตำรวจบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปจับให้ไม่ต้องห่วง นะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเรียบร้อย <laughs> นะมาอยู่ไทยแล้วก็มาปากแจ๋วนะครับนะแถมมีการส่งลูกเรียนโรงเรียนไทยอีกนะ เออนะครับเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดี นะอยู่ดีไม่ว่าดีถ้าอยู่เฉยๆไม่มีใครว่าหรอกครับอยู่เฉยๆไม่มีใครว่าแต่นี่มาปากแจ๋ว ปากแซบ นะ หาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะเป็นไงล่ะเดี๋ยวคงจะต้องได้ย้ายไปอยู่เขมรแล้วแหละ นะครับกลับไปอยู่เขมรซะเออพาครอบครัวของเธอไปอยู่เขมรซะ นะ แจ๋วเหลือเกิน นะ งานนี้นะครับเห็นไหมล่ะ เออนะ ไอ้พวกไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้พวก เขมรคลั่งเขมรเนี่ยนะครับอืมนะ เอออยู่ก็อยู่ไป นะอย่ามาหาเรื่องหาราวใส่ตัว นะครับโอ้โหคิดว่าคนไทยทำอะไรไม่ได้ นะคิดว่าคนไทยนี่จะยอม นะ นี่พี่เต้ก็จัดให้นะตอนนี้ก็เรียกว่าพี่เต้นี่ลุย นะครับสายลุยกับแรงงานต่างด้าวนะมีแรงงานต่างด้าวที่ไหนนี่คนฟ้องพี่เต้หมดเลย นะ คนก็ไปฟ้องพี่เต้กันหมด นะครับ เออนะให้ไปจัดการพี่เต้ไปจัดการคนนั้นหน่อยพี่เต้ไปจัดการคนนี้หน่อยกลายเป็นเขาเรียกว่า เออนะเป็นที่พึ่งพาของประชาชนไปเรียบร้อยแล้วพี่เต้อาชีวะ นะในเรื่องของแรงงานต่างด้าว นะครับแทนที่จะได้แทนที่ว่าเอ้ยจะไปแจ้งตำรวจตอนนี้ไม่ละมาแจ้งพี่เต้แทน นะครับ แต่พี่เต้ก็ไปแจ้งตำรวจอีกทีนะ เออ <laughs> นะครับ นะ ก็หนีไม่พ้นตำรวจนะ ก็ต้องไปแจ้งตำรวจอยู่ดีนะ ก็จะให้พี่เต้ไปทำอะไรล่ะแล้ว ก็พี่เต้เป็นประชาชนใช่ไหม ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับ เออ เนี่ยฮะ นะ ไอ้พวกคนไทยหัวใจเขมรทั้งหลายดูไว้ที่เนี่ยนะ ดูไว้นะครับ ไอ้พวกแสดงทั้งหลายดูไว้นะ เออ นะครับ ปล่อยไว้ได้ยังไงใช่ไหม เออ มาอยู่ไทยก็มาใช้ภาษีไทยส่งลูกส่งหลานเรียนอีกอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องโดน ต้องโดนอย่างนี้แหละ เขมรโดน หนึ่งถึงสอง นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ